ความรักชาวราศีธนู ในช่วงเดือนนี้ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด จักรวาล กำลังจะบอก เรื่องสำคัญให้กับชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เรื่องของความรัก คนที่โสดอยู่ จะมีคนมาตกหลุมรักชาวราศีนี้อย่างจังสำหรับคนโสดนะคนไม่โสดก็จะมีข่าวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงนี้ถือว่า เป็นช่วงของการตกผลึกทางความรู้สึกจะมีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หรือว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ไม่ว่าจะทำงานอยู่ณสถานที่เดียวกัน หรือพักอาศัยอยู่ใกล้ๆกันเราก็โสด เขาก็โสดหรืออาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของ การสื่อสารกันเราอาจจะทำธุรกิจเปิดร้านเปิดรวง หรือว่าอยู่กันในระบบข้าราชการก็ไปได้เจอ ในสิ่งที่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แล้วถามต่อไปว่าอาจารย์หล่อไหมหล่อเลิศที่ละขา เรื่องของการสื่อสารมีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้จังหวะนี้ถือว่าการวางตัวการแต่งเนื้อแต่งตัวจะส่งผลให้ชาวราศีธนูมีออร่าจะส่งผลให้ชาวราศีนี้ รู้สึกว่าเป็น อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเงื่อนไขในชีวิต ที่ผ่านมาชาวราศีธนูอาจจะรู้สึกว่าหนูจะไม่มีผัวแล้วอาจารย์ผมแม่งก็จะไม่มีแล้วเพราะโดนไปหลายล้านว่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆแม้กระทั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ยังเข้าข้างชาวราศีธนูจำไว้ว่าชาวราศีนี้เป็นคนที่มีความตลก เป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถามว่ารุนแรงหรือเปล่า ชาวราศีนี้ ถ้าโกรธก็เหมือนม้าพยศแต่ถ้าลืมแล้วก็ลืมเลยไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีนี้รู้สึกว่า happy ได้ใครที่กำลังรถเลี้ยวเคี้ยพาชาวราศีธนูอยู่นะฟังทางนี้ เรื่องของรสนิยมในการรับประทานอาหารนี่ก็มีผล เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็มีผลเพราะชาวราศีนี้ชอบบุกป่าฝ่าดงไปไหนก็ได้ลำบากกูไม่กลัวร้อนกูก็ไม่กลัวแต่นี่เป็นเรื่องของคนที่เกิดในราศีนี้ชอบการผจญภัย แล้วก็มีความเป็นระเบียบ ถ้าเรารู้จุด ตรงนี้แล้วอาจารย์บอกเลยล้านทั้งล้านเจ็บเท็จได้เมียได้ผัวชาวราศีธนูเนี่ยเอาแค่นี้พอพาไปกินอาหารอร่อยพาเดินทางหน่อยเพราะก็ชอบเดินทาง นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าเรื่องของคนที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ แต่ก็เป็นคนที่มีความฉลาดเป็นคนที่มีสภาวะผู้นำสูงใครที่จีบชาวราศีธนูหรืออยากได้ ราศีนี้เป็นผัวเป็นเมียอย่าแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็น ต้องแข็งแกร่งต้องเป็นผู้นำให้ได้ อันนี้คือผู้หญิงนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะอาจารย์ ผู้ชายชาวราศีธนูก็คล้ายๆกันมีความคล้ายกันมาก เขาก็ชอบผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำมีความกระตือรือร้นไม่เรื่อยเปื่อยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าเรื่องของความรักในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอจากงานต่างๆงานรวมคนต่างๆหรือว่าเราไปเดินทางท่องเที่ยวเล่นโซเชียลมีเดียแต่โซเชียลมีเดียเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราได้ เจอกันแต่นั่นเป็นเพียงเปลือกแค่ 20% สันดานหรือว่า character ยังไม่มีทางออกมาแน่นอนนะ เอาเป็นว่าอาจารย์ หนูตัดสินใจไม่ได้หนูควรทำไงดีโทรหาหมอดู ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวก็094 419 8566แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์เบอร์นี้เป็นเบอร์ special VIP กระเป๋าสตางค์094 781 4568มึงจะขายของแต่หัวค่ำเลยกูดูยังไม่ถึง10 นาทีเลย ตามนี้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะแยกชัดเจนอันนี้ดูดวงอันนี้กระเป๋าสตางค์บางทีเคยรวมกันแล้วแล้วงงอาจารย์ก็จะพลาดแล้วก็จะโดน เรารู้สึกไม่ดีไม่มีใครด่าอาจารย์หรอกเอาเป็นว่าเรื่องของระยะทางถามว่ามีความสำคัญไหมหลายหลายท่านที่เกิดในราศีธนู แต่ก็ต้องไปอยู่ณเมืองนอกเมืองนาไปอยู่ยังต่างประเทศ ที่มีความคิดว่าฉันจะต้อง ได้ฝรั่งเป็นผัว ฉันจะต้องได้ ซาร่าเป็นเมีย เพราะนั้นหลายๆครั้งที่มันเกิดการผิดพลาดแต่ชาวราศีธนูเนี่ยพลาดไม่เยอะหรอกอาจารย์บอกเลยว่าพลาดไม่ค่อยเยอะ เพราะเขามีความชัดเจนในตัวเองนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้เจอ คนที่อยู่ในระแวกนั้นหรือหมายความว่าอาจจะปิ๊งปังกับใครลูกค้านี่ก็ได้หรือเราอาจจะไปปิ๊งปังกับเจ้าของร้านนี่มันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆจักรวาลนี้กำลังร้อยเรียงบางสิ่งบางอย่าง ให้กับเรา หมายความว่าจักรวาลจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราในชีวิตแต่บางความเชื่อก็อาจจะหมายบอกว่าไอ้พระเจ้าทดสอบว่าพระเจ้าทดสอบมึงต้องอดทนหนาแต่จริงๆแล้วสิ่งที่อาจารย์ศึกษามาพระเจ้าหรือว่าจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีหน้าที่เพียงมอบสิ่งดีที่สุดให้กับทุกๆชีวิตอ้าวเลขที่ความซวยมาผมโดนหักหลังมาผมโดนหลอกตังมาเกิดจากอะไรอาจารย์ไม่ใช่พระเจ้าเหรอ นั่นคือสิ่งที่ตกค้างจากอดีตหรืออดีตชาติ จำไว้ว่าบนโลกใบนี้ข้าวของของมีมูลค่าเต็มไปหมดลองสังเกตดีๆเดินเข้าไปในห้าง ถามว่าแยะไหมโอ้โหมันล้นเสื้อผ้าถามว่าเป็นไงมันยัดตูดแต่เราแค่รอจังหวะ เพื่อจะให้ ชีวิตมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังวางไอ้ด่างไอ้เด่นไอ้ดอนอีลวงอีเลียมอีกอยแลมใจลุงปุ่นลุงแป้นพระแชมพระชอยเลียงไปแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษพระเจ้า จำไว้แค่นี้พอ จำไว้แค่นี้ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของความรักเนี่ย ให้ระวังเรื่องของอะไรมันมีสัญลักษณ์ ราชินีกับแมวหมายความว่า อาจจะมีเรื่องของการ โดนหลอกโดนลวงได้ในเรื่องของผลประโยชน์เพราะฉะนั้นอ้าวอาจารย์เมื่อกี้มันตรงข้ามเลยนะมึงบอกว่า หนูกำลังจะได้ของดีมันหมายความว่าที่บอกไปแล้วว่า 20-30% แต่อีก หลายๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ ผลประโยชน์เข้ามา อาจจะจีบเราเพื่อ ตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นสิ่งพลอยได้เรื่องของตัวเราหรืออาจจะหมายความว่า คนคนนั้นสามารถที่จะ เข้ามา support ชีวิตเราได้หรืออาจจะมีการชักชวนไปลงทุนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ขอเตือนไว้ถ้าไม่แน่ใจ ให้โทรหา หมอดู อาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ ชาวราศีธนู หลังจากนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องราว ของกระเป๋าสตางค์ศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์กระเป๋าสตางค์สุพิชยา ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ขอย้อนกลับไปสักหน่อยหนึ่งในช่วงพ.ศ. 2557 ขณะนั้นอาจารย์เป็นนักดนตรีอยู่ที่ร้านโรดเฮาส์ เป็นร้าน4ชั้นชั้นบนสุดเนี่ยเป็นออฟฟิศต่อมา ชั้นที่3เป็น sport bar ชั้นที่2เป็น meeting แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยเป็น restaurant อาจารย์ก็เล่นอยู่ที่นั่นอ่ะเกือบ10 ปีนะแต่ในช่วงปีพ.ศ.นั้นถ้าย้อนกลับไปพวกเราจะจำได้ว่า มันเกิดเหตุการณ์กีฬาสีขึ้น สีเหลืองกับสีแดง สีแดงเนี่ยประจำการอยู่ที่ราชประสงค์ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่อาจารย์ต้องบอกเลยว่า อาจารย์มีเพื่อนทุกภาคแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือคน ปากใต้ อาจารย์ได้บัตร ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีหลายครั้งมากหลายครั้งมากเลยก็จะพูดภาษาตองแดงอ่ะไอ้หนุ่มจะไปไหนไอ้น้องหนุ่มจะไปไหนอ่ะพี่ถือตั๋วมาวันหนึ่งเต็มๆเลยอาจารย์ก็ได้ใช้ก็ถือว่ารอดมาเรื่อยแต่ช่วงนั้นต้องบอกว่างานมีเล่นบ้างไม่มีเล่นบ้างแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าสตางค์ ในช่วงนั้นแหละมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทางขณะที่อาจารย์ ต้องเดินทางเนี่ย5 โมงเย็นต้องถึงหน้าปากหลอกแล้วไอ้5 โมงเย็นเนี่ยต้องออกจากบ้านแล้วแต่งตัวเสื้อผ้าเสร็จ ไม่เกิน5 โมงครึ่งต้องไปนั่งรอรถตู้เพื่อจะไป ทำงาน สายมีนบุรีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ25 บาทโชคดีก็จะได้นั่งเดี่ยวๆ ถ้าโชคไม่ดีมากๆก็ต้องนั่งข้างหลังแล้วเบียดกันเบียดแบบเงี้ยแล้ววันไหนที่อาจารย์เอากีตาร์กลับมาแกะเพลงก็จะโคตรลำบากเลย ใช้ชีวิตแบบนี้ปกตินั่งรถไฟฟ้าจากสาวรีไปลงที่ ศาลาแดง เป็นประจำแต่ในช่วงนั้นเนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองของเราเกิดการชัตดาวน์ มันทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะคุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับประธาน บริษัทจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นเขาสังเกตว่าทำไมคนร่ำรวยเหล่านี้ ถึงได้ใช้กระเป๋าสตางค์แบบนี้เหมือนกันทุกคน คนไทยอาจจะรู้สึกว่า ไอ้มันตุ๊ดมันแต๋วหรือเปล่าว่าไม่อาจารย์บอกเลยว่าผู้ชายก็ใช้ได้แค่กระเป๋าดีๆ ใบหนึ่งมันก็เปลี่ยน character ของเราเปลี่ยนบุคลิกของเราไปเลย แล้วเมื่อไหร่เรามีกระเป๋าสตางค์ดีๆ เอาไว้ให้เงินทองอยู่อาศัย ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรา กับเงินทองจะเปลี่ยนไปทันที หลังจากที่อาจารย์ ไม่สามารถที่จะนั่งรถตู้ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้นึกภาพตามอาจารย์ไปนะ ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางแต่บางท่านอาจจะนึกไม่ออกหรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่แถวนั้นอาจารย์นั่งรถตู้ไปลงที่พระรามเก้าเพราะอะไรอนุสาวรีย์ชัยลงไม่ได้แล้วเพราะเกิดการประท้วงใหญ่มีอะไรที่มันเกิดความรุนแรงถ้าย้อนกลับไปนะอาจารย์มองยังไงรู้ไหม ใครจะบอกว่าอาจารย์ข้างชาติจะบอกว่าอาจารย์แบบ หัวโบราณช่างแม่งไม่ได้สนใจแต่อาจารย์เนี่ยคิดย้อนกลับไปว่าอาจารย์มองคนคนนี้ที่เป็น แกนนำรัฐบาลเนี่ย ถ้าพวกเรายังมองเขาไม่ออกอาจารย์บอกว่ามองง่ายนิดเดียวลองไปดูซิว่าเขาสนิทกับใครมากที่สุดคนคนนั้นสามารถที่จะเป็นกระจกสะท้อนเขาได้ นะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยลองไปดูฮุนได คุณฮุนไดลองไปดูฮุนไดดูเป็นไงเขามีอำนาจสามารถที่จะเบ็ดเสร็จในประเทศนั้นได้ แม้กระทั่งกษัตริย์ก็ไม่กล้ากับเขา เขาก็คงคิดการนี้มาแล้วเพราะขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นพระมหากษัตริย์ของเรารัชกาลที่9ประชวรอยู่ แล้วก็อายุมากๆอายุมากแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์มองไปตามความรู้สึกของอาจารย์เองนะ คิดว่าคนคนนี้ก็ต้องมีความคิดในรูปแบบนี้ นั่นแหละมันก็เลยทำให้อาจารย์รู้สึกว่า มันเกิดจากความ อย่าไปพูดเลยขายกระเป๋าต่อ นะแต่เหตุการณ์นี้มันทำให้อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้แหละอาจารย์ก็ซื้อมาในราคา150 บาทอ่านอยู่3รอบจนเข้าอกเข้าใจ คุณคาเมดะบอกว่าถ้าอยากประหยัดให้ซื้อของแพงใช้ไปเลยยาวๆถ้าวันนี้ชีวิตไม่รู้จะไปทางไหนดีทำธุรกิจมาหาเงินมาได้เงินมันก็เข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ประสบความสำเร็จสักทีว่ะอาจารย์ เขาบอกให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ 13,900 เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นแรกของอาจารย์หนังเลิศหนังเลิศที่ราคาแล้วซิปรูดได้ ขออาจารย์ในซิปรูดได้ทุกใบนี่ข้างในสีเขียวเป็น two-tone ส่วนรุ่น luxury รุ่นนี้ 99,000 เป็นหนังม้า จักรพรรดินายช่างเนี่ยไปหาซื้อหนังอย่างดีที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ทำพิธีที่นั่นเลยแต่ก็มาตัดเย็บที่เมืองไทยเป็นนายช่างชั้นครูระดับประเทศส่วนที่เห็นอยู่ในตู้ทั้งหมดนี้ 29,700 ถามว่าถูกไหมโคตรถูกเลยอาจารย์โคตรพ่อโคตรแม่ถูกมึงขายแล้วมึงจะได้กำไรหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้ราคาหมื่นกว่าๆเองเนี่ย เอาเป็นว่าคุณคาเมดะบอกว่ากระเป๋าสตางค์ดีๆสักใบ2ใบ3ใบถ้าเราอยากจะให้อะไรกับคนพิเศษของเราหรือว่าคนที่เรารักซื้อกระเป๋าสตางค์ สุพิชยากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ให้กับคนที่เรารัก คนที่เรารักจะหาเงินเก่งขึ้นแล้วนี่เป็นของขวัญที่เป็นมงคลมากที่สุดผ่านพิธี ปลุกเสกมาทุกใบ หลังจากที่อาจารย์ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จนจบ ก็ตัดสินใจว่าอ่ะยังไงชีวิตที่ผ่านมามันก็ระเนระนาดว่ะ สิ้นเดือนนี้ จะซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้ เป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วอาจารย์ก็ทำตามที่อาจารย์คิดในช่วงสิ้นเดือนอาจารย์ก็เอาเช็คไปขึ้นที่ ตึกจามจุรีนะอยู่ตรงข้ามกับร้านที่อาจารย์เล่นอยู่ พอเงินเข้าแบงก์ปุ๊บอาจารย์ก็กดเงินสดออกมาวันรุ่งขึ้นตอนที่ไปทำงานในช่วงนั้นแหละที่อาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินรถเนี่ย ก็ไปซื้อกระเป๋าสตางค์ราคาเกือบ 20,000 บาทเป็นของขวัญให้กับตัวเองด้วยความเชื่อว่าชีวิตฉันน่าจะดีขึ้นจากกระเป๋าตามที่ ไอ้หนังสือเล่มนี้มันบอกท่านใดจะไปศึกษาก่อนอันนี้อาจารย์เห็นด้วยดีมากหรือถ้าท่านใดตัดสินใจแล้วอาจารย์ หนูจะซื้อกระเป๋าอาจารย์แล้วอาจารย์แถมหรือเปล่าอาจารย์แถมไปเลย แถมหนังสือไปด้วยไปอ่านดู ว่าอาจารย์เทพเนี่ยมันตอแหลหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นอาจารย์เทพมึงอีกวันนึงมึงรวยเลยหรือเปล่า ต้องบอกตรงๆว่าเงินเดือนของอาจารย์เนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทไม่ถึง 30,000 หลายๆครั้งที่อาจารย์ต้องรอช่วงตี 2ตี 3เพื่อจะซื้อของเซลล์ ป้ายสีเหลือง ที่โลตัส หลังจากที่ใช้เงินไปแล้ว 2-3 เดือนแรก ใจจะขาดว่ายังไงวะเนี่ยมันหมุนไม่ทันว่ะ แต่สิ่งที่มันผ่านมาได้มันก็เกิดจากการที่อาจารย์ต้อง ตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงที่อาจารย์เป็นวัยรุ่นเนี่ยเล่นตามผับก็จะมี คนที่มาชอบคนที่มาเชียร์คนที่มาเป็นแม่ยกคอยซื้ออะไรพวกนี้ให้เพราะเป็นนักดนตรีอ่ะมันดูดีอยู่แล้วไฟส่องหน้าเป็นไงแล้วก็ยืนเล่นเนี่ยหำเนี่ยแม่งตรงออกมาเลยลูกกระเป๋าโกยขึ้นมาถึงหน้าอกมันก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันก็จะมีทั้งสาวๆมีทั้งแม่ยกเอาซื้อเสื้อผ้ากางเกงรองเท้ากระเป๋ามาให้เต็มไปหมดในช่วงนั้นแหละที่อาจารย์ได้ดึงของเก่าเสื้อผ้า เหล่านั้นไปขาย 80% ของเสื้อผ้าเอาไปขายที่ตลาดนัดตลาดปัฐวิกรณ์ แล้วเสื้อผ้า 100% ของอาจารย์เป็นเสื้อผ้าที่ซื้อมาจากในห้างก็คือโคตรแพงอ่ะก็ไม่ถึงกับราคาเป็นแสนอ่ะก็หลักพันก็ถือว่าแพงแล้วนะอาจารย์ขายหมด ในเวลา15 นาที เพราะขายเท่าไหร่ ตัวละ700ตัวละพันกว่ากัวขาย50 บาทไม่ว่าจะเป็นนิโกรไม่ว่าจะเป็นนิกลอยไม่ว่าจะเป็นคนไทย แป๊บเดียวหมดอาจารย์ก็ได้มาต่อยอด รอดไปอีกว่ะได้ก็ได้มาหลายพันเหมือนกันอ่ะถึงจะ50 บาทนะได้มาหลายพันแล้วหลังจากนั้นทำไง มันมี วิธีคิดใหม่ก็คืออาจารย์ซื้อเป้ แล้วก็ขณะที่จะต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยอาจารย์ก็จะผ่านร้านเจนาร้านเจนาเนี่ยขายเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นอาจารย์ก็คัดมาเราก็สังเกตว่าอ๋อชอบอะไรวะลีวายได้ชอบอะไรอีกอ๋อมันชอบของแบรนด์อเมริกาอาจารย์ก็ใส่เป้เนี่ยไปขายที่ร้านก็ได้มีเงินหมุนมีกำไรขึ้นมาแต่ก็ไม่ยั่งยืนสุดท้ายโดนชักดาบเยอะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างก็คือหลังจากครึ่งปีไปแล้ว6 เดือนไปแล้วเนี่ย เข้าประมาณสักเดือนที่6อาจารย์ก็มีงานเล่นอีกที่หนึ่งเพิ่มก็หมายความว่าได้เงินเพิ่มอีกร้านเนี่ยถือว่ารายได้เกิน 30,000 เพราะทิปค่อนข้างดีเป็นร้าน open air อยู่ข้างทางเลยก็เล่นข้างๆทางเลยเนี่ยมีทั้งฝรั่งทั้งแขกทั้งญี่ปุ่นแม่งเดินเต็มไปหมด เป็นซอยเกย์ ก็เล่นอยู่ที่นั่นแล้วก็มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตอาจารย์เลยก็คือยังไงก็แล้วแต่ถึงเพื่อนคนนี้มันจะเหี้ยยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณมันเพราะมันเป็นคนที่มาสอนให้อาจารย์ทำ YouTube มันโทรมาหาอาจารย์ แล้วก็ชวนอาจารย์ไปทำ YouTube นะ ฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านอ่ะเดี๋ยวกูไปหามันเล่าต่างๆนานาไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมก็ทำ YouTube เนี่ยก็ได้บ้านได้ช่องกันแล้วนะเฮ้ยจริงเหรอเงินมันเข้ามาเลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันขับมอเตอร์ไซค์มากับเมียมัน2 คน อาจารย์ก็ตัดสินใจทำทันทีแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคนถ้าเกิดบ้าก็คือบ้าเลยหมกมุ่นอยู่งั้นอ่ะตื่นมาทำกลับมาจากเล่นดนตรีก็กลับมาทำตื่นมาทำทำบุญอยู่เงี้ย2 เดือนแรกของการทำ YouTube ไม่ได้เงินสักกระหลึงแต่เข้าเดือนที่3เนี่ยอาจารย์ได้จำได้เลยว่าได้ค่าเช่าบ้านตอนนั้นเช่าบ้านเดือนละ 5,000 บ้านเก่าๆบ้านเก่าแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าย้ายจากห้องเช่าห้องเช่าเนี่ย ไม่มีตังค์จ่ายเขา เขาก็เลยเชิญเราออกมานะมันก็ผ่านชีวิตของมันไปได้แต่สิ่งที่เข้ากฎก็คือผ่านไปประมาณเกือบ3 ปีอาจารย์ถึงจะเข้ากฎคูณ200นะยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมเรื่องของกฎเอาราคากระเป๋าคูณ200นั่นคือรายได้ต่อปีของเราแล้วก็รูปทรงของกระเป๋า ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเท่านั้นจำไว้ว่ากระเป๋าสตางค์สามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตา ของคุณได้ กระเป๋าสตางค์ที่ดีเป็นประตูเปิดเพื่อจะรับทรัพย์รับความโชคดีเข้ามาหาเราแล้วกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์เทพอาจารย์จะนำเงินส่วนหนึ่ง 10% เนี่ยไปซื้อรถวีลแชร์รวบรวมค่อยๆรวบรวมเข้า ตอนนี้อาจารย์บอกเลยว่า YouTube ยอดวิวอาจารย์ไม่ดีแล้วคนที่เห็นก็ค่อนข้างน้อยก็น้อยช่างมันเราก็ต้องปรับตัวนะท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามเบอร์บัญชีนี้ 1208980765 เบอร์บัญชีนี้ชื่ออาจารย์นามสกุลอาจารย์ใครที่ไม่ไว้ใจก็ไปทำที่อื่นอาจารย์ไม่ได้ค่อยได้ทำที่วัดหรอกก็จะทำอย่างนี้แหละนะเอาเป็นว่าอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีธนูจงพบแต่ความสำเร็จจงพบแต่ความสุขขอให้ชีวิตหลังจากนี้พบแต่แสงสว่างในชีวิตใครเป็นหนี้ขอให้ปลดหนี้ใครรวยอยู่ขอยิ่งรวยมหาศาลนะใครสุขภาพไม่ดีขอให้สุขภาพดีแข็งแรง แข็งดีแข็งวันแข็งคืนที่ละขา